นี่สภาพภายในยังคงเดิมหรือเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็ทำลูกแล้วครับ ลูกเก้าสิบแปดมิลครับตอนนี้
มีประเก็นชักอะไรไหมครับ
อันนี้ชักชักสิบเอ็ดครับ
ชักสิบเอ็ดแต่ประเก็นหมกนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเซนสำนักสงฆ์ Racing Thailand ครับผมวันนี้มาอยู่กับเจ้ารถ Rc ร้อยนะครับสวัสดีกับเจ้าของรถเลยครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ก็ชื่อลมนะครับ ลิงลมครับลุงลิงลมชื่อเฟซลุงลิงลมนะครับ
เอาเป็นว่าเราไม่พูดมากมาดูที่รถกันเลยดีกว่าครับเราจะมาไล่อะไหล่ทีละคันนะครับ เราจะยังไม่ถามนะครับว่าทั้งหมดนี้หมดไปเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
มาที่อะไหล่ชิ้นแรกครับผม
ชิ้นแรกนะครับก็
อันนี้คือ
จะเป็นปั๊มนะครับผมปั๊มนิชชินนะครับ ของ เวฟร้อยสิบเดิมนะครับเบิกศูนย์
เออทำไมไม่ใส่พวกไอ้ปั๊มแต่งอะครับปั๊มตู้ปลาอะไรประมาณนี้เห็นเขาใส่กัน
เพราะว่าเพราะว่า ผมเคยฝันว่ามันมันแตกไวนะครับ ในฝันผมผมซื้อไอ้ของก๊อปมาแล้วมันแตกแตกไวผมก็เลยเออเอาตัวนี้ดีกว่าเน้นใช้งาน
อ๋ออันนี้คือเชื่อในฝันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมฝันมันเป็นจริงนะครับ
อ๋อครับผมเข้าใจครับผม เรามาไล่ที่ชุดหน้าข้างล่างดีกว่าครับผม
ข้างล่างนะครับก็จะเป็น ชุดหน้าก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นของร้อยสิบเลยหมดเลยนะครับกระบอกโชคนะครับตอนนี้ก็เป็นของร้อยสิบเหมือนกันครับ
ปั๊มล่ะครับ
ปั๊มก็เป็นของเดิมร้อยสิบเหมือนกันครับอันนี้ได้มาในราคาที่ อะไรนะสองร้อยสองร้อยบาทนะครับ
ได้ผมได้ว่าได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ
เป็น เพราะว่ามันเป็นของมือสองครับ
ไอจานล่ะครับเป็นจานของร้อยสิบหรือเปล่า
จานของ น่าจะร้อยสิบครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่า เป็นของ ของจักรีนะครับเพื่อนผมให้มานะครับ เป็นของฟรีนะครับของฟรีใครๆก็ชอบนะครับ
เออผมสังเกตเห็นไอ้สายดำๆนี่มาจากไหนครับ
อันนี้เป็นสาย เขาเรียกว่าเป็นสายวัดวัดความเร็วนะครับเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ
อ๋อไมค์ดิจิตอล
ก็เลย นี่นะครับ
อ๋อมาจากตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นไมค์ไมค์ดิจิตอลโคโซ่นะครับแต่ว่าเป็นของก๊อปหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีโลโก้นะครับ อันนี้ก็จะใช้งานได้จริงนะครับ นี่นะครับน้ำมันก็ขึ้น นี่นะครับ
อ๋อเราเหลือกเห็นฝั่งซ้ายมือนะครับมีกล่องอะไรดำๆอยู่
อ๋ออันนี้จะเป็นตัววัดโวลต์นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นวัดโวลต์แบตแล้วก็ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ
อย่างเทพอะครับดูอะไรชิ้นนี้ขอถามราคาหน่อยครับ
ตัวนี้นะครับราคา เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบสามบาทนะครับ ใน Lazada นะครับหาซื้อได้นะครับแล้วก็ลืมบอกนะครับเมื่อกี้ตัวนี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ต่อไปเรามาไล่ที่การสะบัดนะครับขอสอบถามข้อมูลการสะบัดหน่อย
การสะบัดจะเป็นของ โอลินนะครับ ก็เป็นงาน จี เอ ไม่รู้นะครับไม่ได้ถามเขาเพราะว่าเป็นของมือสองนะครับอันนี้ก็ได้จากจักรีเหมือนกันครับจักรียอดสิงห์นักบริจาคอะไรนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับจักรียอดสิงห์ บริจาคอะไรล้วนๆนะครับ
เอ ขาจับนี้มากับการสะบัดหรือยังไงครับหรือซื้อแยก
มาเลยครับเขา ก็คือเขาให้พันหนึ่งก็คือได้ได้ทั้งหมดนี้เลยแล้วเขาก็ติดตั้งให้ด้วย
อ๋อซื้อว่าได้มาในราคาค่อนข้างคุ้มนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ชุดหลังดีกว่านะครับ
เพราะว่า ครับผมชุดหลัง
ชุดหลังเป็นของอะไรเอ่ย
ชุดหลังตัวนี้นะครับเป็นของ เวฟ ร้อยนะครับผม เวฟร้อยเลย ก็คือ
เรียบร้อย
จะมี arm นะครับผมเป็น arm ของเวฟร้อย
อาร์มนี่เป็นของ ดี เค ที แท้หรือเปล่าครับ
อันนี้เป็น arm ก๊อปนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นแท้จากโรงงานเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็น arm แท้ของ ติดรถ จากเวฟร้อยนะครับแต่ซื้อสติ๊กเกอร์มาแปะเอา
ท่านผู้ชมสังเกตหรือเปล่าครับในอาร์มจะมีอะไรแปลกๆตาไปหรือเปล่าคือพักเท้าครับพักเท้านี่จะงอกออกมาจากอาร์มนะครับ
<laughs> อันนี้จะ
ซึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับขอสอบถามข้อมูลหน่อยครับ
อันนี้ก็จะยึดยึดติดกับ อาร์ ซี เดิมนะครับเพราะว่า อาร์ ซี เดิมเขาก็จะจะออกอย่างนี้นะครับแต่ว่า ก็อยาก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 ขนสาวบ้างอยากขนนู่นขนนี่บ้างนะครับเพราะว่าขับคนเดียวมันเหงาครับ
ไอ้บังโซ่นี่ก็ลีดนะครับ
อันนี้
ว่าถามราคาได้ไหมครับตัวนี้
อันนี้บังโซเลตนะครับได้มาจาก จักรียอดสิงห์เหมือนกันครับนักบริจาคอะไรนะครับตัวนี้ตัวนี้เขาให้มาฟรีนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ปั้นเขาบอกว่าเขาเขาจะต้องช่วยปั้นเขาก็เลยให้มาฟรีนะครับ
ต่อไปมาดูที่โชคเลยดีกว่าครับ
โชคนี้นะครับผมเป็นโชค วาย เอส เอส วาย เอส เอส แท้เนาะ นี่นะครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ พันห้านะครับพันห้าเป็นแต่เป็นของมือสองครับแต่ว่าก็สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ
ก็ถือว่าสวยนะครับ เอามาดูที่สติกเกอร์กันนะครับนี่เป็นสติกเกอร์ของ เจ้าของรถเองนี่ใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้คือชื่อเฟซนะครับสำหรับใครที่จะติดตามนะครับ ก็คือสั่งทำหมดไป ค่าออกแบบสองร้อยนะครับ ก็ได้ทั้งคันเลย
อันนี้จากใจนะครับคือส่วนตัวเจ้าของรถนี่จะสร้างอะไรเองนะครับเช่นพวกคาร์บอนนี่ช่วย บอกวิธีทำหน่อยครับหรือทำยังไง
คาร์บอนนี้ก็ใครอยากรู้นะครับใน YouTube เต็มครับพิมพ์ไปว่าการหุ้มคาร์บอนสอนหุ้มคาร์บอนเขาก็จะบอกว่า
นี่คือทำเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้ทำเองหมดครับข้างหลังนี้ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้มันเป็น เป็นเป็นลายงู งูหางควายนะครับลายงูหางควาย อะไรวะไซไฟกริ
ต่อไปเรามาดูฝั่งนี้นะครับมาดูที่ท่อครับผมเป็นท่อของ
ท่อของดีมซูเปอร์คัพนะครับก็จะเป็นท่อ ท่อเดิมผ่านะครับ ผ่าดัง แต่จริงๆแล้วมันไม่ดังนะครับเป็นเป็นจะว่าหมกก็ ไม่เสียงโคตรทุเรศนะครับผมอันนี้ขอไม่พูดถึงเรื่องเสียงแล้วกันนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นบังโซ่ตัวนี้โอ้ยบังท่อบังโซ่ บังท่อครับตัวนี้ได้มาที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ
เออแล้วดุมหลังนี่เป็นของอะไรครับผมเป็นของเว็บร้อยใช่ไหม
เว็บเว็บเว็บร้อยสิบครับ
อ๋อครับผม
โอ้ร้อยยี่สิบห้าหลังร้อยยี่สิบห้า
ต่อไปเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องร้อยเอ้ยเวฟ ร้อยใช่ไหมครับหรือจะเป็นเครื่องของ
ครับผม
อาร์ ซี
เป็นเครื่องของเว็บร้อยครับยกยกใส่ใหม่เลย
อ๋อตัวนี้
ก็คือให้ช่างหน่องวางให้นะครับผม
อันนี้สภาพภายในยังคงเดิมหรือเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็ทำลูกแล้วครับ ลูกเก้าสิบแปดมิลครับตอนนี้
มีประเก็นชักอะไรไหมครับ
อันนี้ชักชักสิบเอ็ดครับ
แท็กสิบเอ็ดแต่ประเก็นหมกนะครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรเลย
บอลเล่นนะครับก็คือ ทั้งหมดยังเดิมๆอยู่เลยครับ เดิมๆครับเดิมๆรถใช้งาน
รถใช้งานนะครับเรามาดูที่ข้างหน้ากันนะครับจะเป็นเบิกใหม่ทั้งคันนะครับ จากเจ้าของเอ้ยลืมถามครับล้อเป็นล้อของ
ล้อของอะไรเอ่ย ไม่มียี่ห้อนะครับ
เป็นล้อทรงเอนะครับเจ้าของก็ไม่ทราบยี่ห้อเหมือนกันทราบราคาไหมครับว่าได้มาเท่าไหร่
อันนี้ราคาพร้อมดุมพร้อมขึ้นล้อพร้อมทั้งหมดนี่ก็คือพันหนึ่งครับ
เรามาดูสภาพรอบคันกันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นป้ายไหมครับข้างหลัง ขอสอบถามแรงบันดาลใจในการทำป้ายข้างหลังนี้หน่อยครับ
ก็ ส่วนมาก ความชอบส่วนบุคคลครับไม่เหมาะสำหรับผู้ดีเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้ดีนะครับแล้วก็ผู้ดีก็ซ้อนรถคันนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนมากจะมีแต่กะหรี่ซ้อนนะครับคันนี้
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ